กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็เคยได้เห็นตามสื่อแล้วมีการนำเสนอไปเกี่ยวกับข้อมูล
ครับ
ของบุคคลที่หลุดลอดออกไปแล้วก็เอาไปทำเป็น ซองขนม
เป็นบรรจุภัณฑ์ใส่ขนม่โตเกียวอะไรต่างๆเป็นสำเนาบัตรประชาชนบ้างทะเบียนบ้านบ้าง
ตางๆค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
มันน่าตกใจนะล่าสุดคุณผู้ชมคะที่จันทบุรีผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนร้านขนมไข่เต่านะคะมีการนำถุงกระดาษนั้นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะเอามาใส่ขนมถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อมิจฉาชีพที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปทำธุรกรรมด้านการเงินก่อให้เกิดความเสียหายตามมา นายไพฑูรย์เครือเตชาอายุ 64 ปีชาวจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวนะคะว่าตนเองเนี่ยได้ไปซื้อขนมไข่เต่าที่ถนนเทศบาล 2 ตลาดซุยอำเภอเมืองจันทบุรีมารับประทานทานหมดแล้วก็เลยดูที่ถุงกระดาษที่นำมาใส่ไข่เต่านั่นแหละปรากฏว่าลายลักษณ์อักษรบนกระดาษนั้นเป็นข้อมูลเฉพาะส่วนบุคคลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดโดยมีทั้งชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน 13 หลักวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่สถานที่ศึกษาชั้นปีนอกจากนี้ค่ะก็ยังพบข้อมูลของผู้ปกครองด้วยนะคะที่ระบุทั้งชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ตนเองก็เลยตั้งคำถามกลับมาว่าเอกสารแผ่นนี้หลุดออกมาได้อย่างไรเพราะว่ามีรายละเอียดครบถ้วนสุ่มเสี่ยงต่อมิจฉาชีพที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปทำธุรกรรมด้านการเงิน
ผมได้ไปซื้อขนมไข่เต่านะครับ ตรง ไอ้หน้าร้าน CN หรือว่าไอ้ร้านแมงปอ ก็ปรากฏว่าได้ถุงอันนี้มา ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ถึงไม่ใช่ชื่อผม แต่ผมก็กลัวว่า ข้อมูลของผมจะหลุดออกไป ไอ้ สู่มิจฉาชีพได้ เพราะว่าอันนี้มีทั้ง อายุ ชื่ออายุ วันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ทางหน่วยงาน ต้องคุมเข้มเลยว่าอย่าให้หลุดออกมา เพราะว่าอันนี้ถ้าหลุดมาปุ๊บนี่ ความเสียหาย ไม่ใช่น้อยๆครับ
คุณไพฑูรย์ยังเล่าต่อด้วยนะคะว่าจากข้อมูลในกระดาษที่มีเบอร์โทรศัพท์ระบุก็เลยลองโทรกลับไปตามเบอร์โทรที่ระบุเอาไว้ในกระดาษพบว่ามีคนรับสายนะคะก็เลยบอกชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนสถานศึกษาชั้นปีของบุคคลที่อยู่บนกระดาษปรากฏว่าเป็นข้อมูลจริงนะคะที่ติดต่อกลับไปซึ่งเจ้าตัวพอเขารู้แบบนั้นก็ตกใจที่คุณลุงสามารถบอกข้อมูลได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนโดยหลังจากนี้คุณลุงเขาจะนำกระดาษแผ่นนี้นะคะไปมอบให้กับเจ้าตัวเพื่อปกป้องสิทธิของตนเอง
ก็ติดต่อกับเจ้าตัวครับ แล้วก็ ตกลงกันว่าผมจะส่งซองนี้คืนเขาเพื่อเป็นหลักฐานว่า ถ้ามีการไปเปิดบัญชีอะไรพวกนี้ ก็หลุดจากอันนี้ โทรคุยกับเจ้าตัวเองเลยครับเจ้าตัวตกใจครับเพราะว่าผมบอกว่าเนี่ย เบอร์เนี้ย ชื่อนี้ใช่ไหม แล้วก็ อายุเท่านี้ เกิดวันนั้นวันนี้ หมายเลขบัตรประชาชนอย่างนี้อย่างนี้เขาตกใจครับ
คุณลุงไพฑูรย์ยังบอกด้วยนะคะว่าปกติตนเองเนี่ยชอบซื้อขนมไข่เต่ามารับประทานอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยสังเกตที่กระดาษว่าจะมีลักษณะแบบนี้ก็อยากฝากไปถึงหน่วยงานต่างๆว่าเอกสารแบบนี้ไม่ควรที่จะหลุดออกมาต่อสาธารณะควรจะมีวิธีในการเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีหรือหากจะทิ้งนะคะก็ควรที่จะมีวิธีการทำลายให้เด็ดขาดมิฉะนั้นก็อาจจะทำให้เจ้าตัวตกเป็นเหยื่อโดยที่ไม่รู้ตัว